อายตอนนี้แก่ใจดำตัวผู้สาวโต ลำ ฉันบนเวที โอ้ย ตัวกันทางแน่นอนตลอดแน่แน่แน่นอนคือแค่ถึงแล้วไป บอกเป็นละผู้สาวหมอลำมาเจ้าทำละเต้นลำเดียว ผู้หายก็ยังนาเดีย ตายตะเทียตัวพ่อผู้ใจ โอ้ลายยังแช่ สัญญาสิมอบอะไร ตรงนี้ไอ้ไม่ปลอดภัยคนเก่าคนใหม่ไม่อยากได้หมอลำคนเก่าคนใหม่ไม่อยากได้หมอลำ สาวหมอลำดังโอ้หักดังโอ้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  โอ้ ถึงนี้โตโตน้ำตาหยอดน้ำเฮ็ดกันคักโหดผู้โหดคักแท้จะไม่อายต่อยแท้แก่ใจดำตัวผู้สาวโต มันจะช้ำอยู่บนเท โอ้ ตัวกันคักแน่นอนตลอดแน่แน่แน่นอนคือเพ แล้วไป บอกเป็นละผู้สาวหมอลำมาเจ้าทำละเต้นลำเดียว ผู้ชายก็ยังนาเดียได้ตะเทียนตัวบนโพ โอ้ลายยังแช่ ยาสิว่ามา คนนี้ไม่ปลอดภัยคนสาวคนไม่ไม่อยากได้หมอลำคนสาวคนไม่ไม่อยากได้หมอลำ ใจมันชัดเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันชัดเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมารับเพื่อพี่คนก่อนก่อนไป เชื่อว่าได้บทบาทการแสดงมาเจ็บให้จังอยู่ คงจะ ย้อนไปน้อง เที่ยวมา ได้รอใจของไป ได้รอใจของไป ไอ้คนยอดแม่ ตัวลูกแม่ จังไม่ วันสุดที่เราใจไม่มันตัวที่กันทำมันเป็นไทย อยากเกิดความคนตายใจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพ้ พัฒนาบุรียัง ศิลปินอะไรล้นล้อมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ย ดีนะ สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง
ว่าสบายเพิ่นหาสีนอนอยู่เพื่อนเนาะ
ข้าพเจ้าเอง ก็ไม่น่ามีแล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราอยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นักจากเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวังคิดว่าคิดไปปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศสมิมนเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ่ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพีเสด็จพีเพคะเสด็จพีสิมามั่วกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้ยังกันเพคะในเมื่อสิ่งเสด็จพีตัดสินไพ่ลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่แล้วเพคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่นแล้วเพคะ ว่าไม่เห็นสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นการที่บ้านกาลีเมืองนะเพคะเด็ดพี
อืม ปานาติจันทา
บ้านนั่นเลยเพคะ
ปาติโท
ถ้าเกิดในพวกมันสองคนในบ้านเมืองเขาต่อไปนะจะท แล้วกันไหมคะเด็กพี่
กลัวจะได้จันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยังไงล่มจมไปแล้วไหมคะเด็กพี่
ใจเย็นๆจันทา พี่ว่าไม่ต้องไม่ทางออกอยู่แล้ว
เขียนบ่ไหวเลยไหมคะแบบนี้นะ
ว่าต้องหลาย
อืมท่านหัว อุ้ยท่านนี่เนาะ นั่งเฮ็ดหน้ามิดอิงติ่ง บอกกิจิสังของมาจากกันไหนหัวเลยมันบอฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์
อืมอืมอืม
ที่ยังไงจันท่าเพิ่นว่ามันมันเป็นความจริงทุกประการพวกข้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าจังไหนจังไหนจันทวีกับยุคน้อยหอยใส่ของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
อืม
อยู่ไป นี่จะสิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า
น่ากลัวเหลือเกินไหมคะเด็กพี่
แต่เสื้อพวกข้า พวกข้านี่แหละทำไมแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้แล้ว
เสียหัวเลย เด็กพี่
เอาละท่านโหน ท่านโหนท่านนายท่านทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นแหละ ขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเรา ถึงเลขสามต่อเด้อมืออื่นนะ
บ่บอกตัวดีพี่น้องบ่
องค์หญิงรัตนาพร
เพียงคะ
เรารู้สึกดีใจเหลือเกิน ที่บ้านเมืองของเจ้า ตอนนี้สร้างแขวงไก่สีแดงแล้ว และที่สำคัญที่สุด มีกำแพงมีรั้วแล้วแต่ว่าเจ้ามาอยู่กับเรา สิบห้าสิบหกปีแล้วเพื่อมาเรียนกริยามารยา ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด แต่ว่าตอนนี้ เจ้ามั่นใจบ่ ว่าเจ้าตัดสูตรมาสิบกว่าสูตร เจ้าสิใส่ได้ตลอดไป ฮะ
บ่แน่นอนไหมคะ
เราบอกเจ้าแล้ว ว่าอย่ากินหลายก๋วยเตี๋ยวน่ะ มันอ้วน
ม่อมฉันไม่ได้กินอยู่เลยเพคะ
อืม แมนอยู่
นี่สิมาจมให้ ประชาชนได้ยินเด้อเพคะม่อมฉันอยากอาย
เจ้าหูบอกมือนี้วันที่เท่าไหร่
สามสิบเอ็ดเพคะ
มืออื่นมือหยัง
มืออื่นมือเฮ็ดงานเพคะ
มืออื่นมือหยัง
แกมืออื่นมือเฮ็ดงานเพคะ
บอกแม่น มือเลขออกตัว บอกพ่อแน่ตัวใด
แต่ว่าเรื่องเลขนี่นะ
ได้
หลังเวทีเพคะ
ได้ ในเมื่อเจ้าบอกเราบอกเองก็ได้ อัดไปเลยสามศูนย์กับสาม ขอเสียงคนที่ถือเลขได้แล้ว ท่านก็ถือกระโตไผ่โตมันเถอะ จันทาเมื่อนี้เสด็จพีว่าราชการเหนื่อยซะเหลือเกิน